เอนเซลาดัสเป็นดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวเสาร์ เป็นหนึ่งในดินแดนที่น่าพิศวงที่สุดในระบบสุริยะ มันมีขนาดเล็กเพียงหนึ่งในเจ็ดของดวงจันทร์ของโลก แต่มีสิ่งน่าสนใจมากมายที่อาจแสดงว่ามีสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์ดวงนี้ ที่นี่มีทั้งมหาสมุทรบาดาลมีรอยแยกบนพื้นผิวขนาดใหญ่ที่มีผู้ไอน้ำที่พ่นออกมา อนุภาคไอน้ำที่พ่นขึ้นมากลายเป็นสสารให้แก่วงแหวนอีของดาวเสาร์ ล่าสุดคณะนักดาราศาสตร์จากสถาบันวิจัยสเวส นำโดยคริสโตเฟอร์กรีนได้เปิดเผยผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากยานแคสซีนี ขององค์การนาซาที่ได้สำรวจดาวเสาร์และบริวารจากวงโคจรเป็นเวลา สิบสาม ปี พบสิ่งที่เป็นการเพิ่มความน่าจะเป็นที่จะพบสิ่งมีชีวิต บนบริวารดาวเคราะห์ดวงนี้ยิ่งขึ้นไปอีก ในช่วงท้ายของภารกิจ ยานแคสซีนี่ได้พุ่งฝ่าเข้าไปในผู้ไอน้ำที่พุ่งขึ้นมา และมีการเก็บตัวอย่างอนุภาคที่พ่นออกมาเพื่อวิเคราะห์ นักวิทยาศาสตร์คณะดังกล่าวได้ศึกษา ข้อมูลที่ได้จากเครื่องวิเคราะห์ฝุ่นคอสมิก ของยานแคสซีนี่จำนวนอนุภาค สามร้อยสี่สิบห้า อนุภาคพบว่าในจำนวนนี้ มี เก้า อนุภาคที่แสดงสเปกตรัมของโซเดียมฟอสเฟตด้วย โซเดียมฟอสเฟตเป็นเกลือชนิดหนึ่ง ที่ประกอบด้วยฟอสฟอรัสกับโซเดียม ฟอสฟอรัสเป็นหนึ่งในหกของธาตุที่ถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญ ของสิ่งมีชีวิตนอกเหนือจากคาร์บอน ไฮโดรเจน ไนโตรเจน ออกซิเจน และกำมะถัน ธาตุห้าชนิดที่เหลือล้วนแต่เคยมีการตรวจพบบนเอนเซลาดัสมาแล้ว แม้ว่าการค้นพบกำมะถันจะยังยืนยันไม่ได้ชัดเจนก็ตาม ฟอสฟอรัสเป็นส่วนประกอบสำคัญในกระดูก ฟัน ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ เยื่อหุ้มเซลล์ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า หากไม่มีฟอสฟอรัสสิ่งมีชีวิตจะเกิดขึ้นไม่ได้ การค้นพบครั้งนี้ เป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของดวงจันทร์ดวงนี้ ที่จะต้องมียานอวกาศไปสำรวจระยะใกล้อีกครั้ง แต่ขณะนี้ยังไม่มีโครงการใดที่มีกำหนดจะไปเยือนดวงจันทร์ดวงนี้เลย อย่างไรก็ตาม มีโครงการหนึ่งที่ยังอยู่ในขั้นตอนการวางแผนที่พอจะฝากความหวังได้ มีชื่อว่า Enceladus Orbilander ภารกิจนี้จะมีการสำรวจทั้งจากวงโคจร และยานลงจอด โดยมีเป้าหมายหลักคือที่ผู้ไอน้ำ หากโครงการนี้ได้รับการอนุมัติ ยานเดินทางจะไปถึงเอนเซลาดัสได้ในปลายทศวรรษ สองพันสามสิบ